ไอเยอะ น้ำมูกเยอะ คันตามผิวหนัง คันตามร่างกาย เป็นจากอะไร PM สองจุดห้า วันนี้ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม แปลว่าอะไร แปลว่าอากาศ ทุกคนต้องหายใจ ดังนั้นคุณเอาสิ่งอันตรายเข้าร่างกายตลอดเวลา ใส่แมสครับ ป้องกันได้นะครับ หากใส่แมสแล้วอยากให้อากาศแถวบ้านมันดี แต่ว่าอันนี้จะยากหน่อย เครื่องฟอกอากาศ พูดถึงจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมาซื้อเครื่องฟอกอากาศ เพื่อที่จะหาอากาศดีๆใส่ตัวเรา มันควรจะเป็นทุกๆคนคอยช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นลดการใช้สิ่งที่มันเผาผลาญให้เกิดควัน การเผาสิ่งต่างๆ การก่อสร้างต่างๆ หรือแม้กระทั่งพวกรถต่างๆ ที่ทำให้เกิดควัน PM สองจุดห้า เนี่ย ฝุ่น PM สองจุดห้า ไม่ใช่แค่มีผลต่อร่างกายเท่านั้นนะครับ ผิวหนังเราก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ มันเกิดอะไรได้บ้าง ผิวผื่นหน้าอักเสบนะครับ บางคนเกิดสิวโดยไม่ทราบสาเหตุเลย ดังนั้นอยากให้ทุกคนครับรณรงค์กันเนาะ หรือท่านผู้มีคุณสมบัติในการที่จะบังคับใช้กฎหมาย พยายามดูตรงนี้ช่วยกันหน่อยนะครับ เพราะว่านอกจากผิวหนัง นอกจากร่างกายแล้ว สิ่งสำคัญที่เจอปัจจุบันในสมุทรสาครเยอะมากๆเลยก็คือเด็กครับ เห็นในข่าวไหมครับเลือดกำเดาไหลเยอะมากเลย เขาต้องดมอากาศตลอดเวลาฝุ่นเข้าไปจมูก เข้าไปหลอดลม เข้าไปหลอดลมฝอย เข้าไปปอด มันก็เข้าสู่ร่างกาย สมองสมองก็เสียไปด้วยนะครับ การพัฒนาการเรียนรู้ต่างๆ เสียไปด้วย เรียกว่าอนาคตของชาติต้องมาเสียเพราะฝุ่น PM สองจุดห้า อันนั้นอยากรณรงค์ช่วยๆกันตรงนี้นะครับ